และ จะบอกเลยนะฮะว่าสิ่งนี้นะครับจะส่งมอบประสบการณ์การขับขี่ นะที่เหนือชั้นเร้าใจตื่นเต้นนะครับให้สมกับคำว่า Engineered for the real driver นะฮะให้แก่ผู้ที่ครอบครองครับผม และการเปิดตัว New Vantage นะฮะในครั้งนี้นะครับต้องบอกว่า มันจะสะท้อนนะฮะให้เห็นถึงความมุ่งมั่นนะครับของ Aston Martin นะฮะในการทำรถยนต์ High Performance นะครับในยุคใหม่ และ ยังไม่พอนะฮะ ยังคงสืบทอดความเป็นเอกลักษณ์นะครับ สืบทอดมากว่า100 ปีของ Aston Martin นะครับ
ครับ Aston Martin Vantage เองเนี่ยก่อตั้งด้วยนิยามคำง่ายๆครับคือ Thrill Driven Thrill Driven คืออะไรครับ 1 คือการขับขี่อยู่บนท้องถนนที่เป็นลักษณะการขับขี่อยู่บนถนนจริงนะครับ 2 เลยก็คือว่าการสร้างความ connect ระหว่างตัวรถนะครับ คือไปถึง limit มากขึ้น ไปถึง limit มากขึ้น และสุดท้ายนะครับ เพื่อที่จะสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับตัวรถนั่นเอง ในลักษณะที่เราเปลี่ยนไปนะครับผม อันดับแรกเลยที่เราเห็นก็คือกระจังหน้านะครับ เราเรียกว่า DB Grill DB Grill มีความสำคัญกับเรายังไง มีความสำคัญกับเราก็คือว่าเป็นกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่ DB คันแรกของเราเลยนะครับ เพิ่มความใหญ่มากขึ้นเพื่อระบายอากาศ เพิ่มความประสิทธิภาพนะครับ กับสมรรถนะที่เพิ่มขึ้น และยังมาพร้อมกับโคมไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับ ใส่รายละเอียดเข้าไป ถามว่าทำไมต้องใส่ขนาดนี้ใช่ไหมครับ แน่นอนครับ มันไม่ใช่แค่เพียงใส่ไฟส่องสว่าง แต่มันคือสิ่งที่จะต้องทำให้ทุกคนที่เห็นอยู่บนท้องถนนสะดุดสายตานั่นเอง ครับ เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดก็จะต้องมาพร้อมกับยางใหม่ล่าสุดที่เป็นเทคโนโลยีมาจากมิชลิน ถือว่าเป็น partnership กับเราโดยตรงที่จะผลิตยางออกมาจากโรงงานใน Vantage ทุกๆคัน
เร็วนะอ้าวเข้ามา โอเค โอเครับทราบครับ